กินบ่ได้
ว <laughs>
พอพัน ต่อไปพอพันวิ่งแล้วมัน
ไม่ต้องกังวลครับแม่หนึ่งครับ แม่หนึ่งไม่ต้องกังวลครับผม
นี่เลยค่ะนี่
แม่หนึ่งแข็งแรงใช่ไหม <laughs> ครับมาดูครับวันเกิด
ค่ะ
เนี่ยนะลูกชาย
ค่ะค่ะค่ะต้องใส่ ชัดจ้า
เข้ามาทันไหมเมื่อกี้ช่องแม่เจี๊ยบอ่ะ
ค่ะคุณสมาร์ทโฟนแล้วก็
สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีทุกท่านเลยค่ะที่อ่านเม้นทานบ้างไม่ทันบ้างนะคะ
อืมดูลูกชายดูลูกชาย อยู่ท่ามกลางแม่แม่สองเชือกครับ
เมียสองเมีย
โอ้โหความรักความเมตตา
ยังเลยค่ะอีกไม่นานนะคะไม่มีก็จะ
ฝากคุณแม่โมไหมครับ อืม
สามเดือนนี่แหละค่ะประมาณ
อืม
เดือนนะคะ
ดูดิ
ค่ะ
เขาเล่นหอดปีสูงสูงกว่าข่อยดอก
แม่นบ่
เนี่ย เบิ่งว่านี่
ถึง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 ไหนพ่อปอยัง
ใกล้ถึงแล้วนี่
โอ้โหครับ
นี่ประมาณบ่หอดคืบนี่หอดไรนี่
อืม
ปีหนึ่งที่หอดเด็ก
แม่นครับ
เขาเปานี่สูงอยู่ประมาณร้อยเจ็ดสิบ ตอนนี้วิ่งน่าจะประมาณสักร้อยห้าสิบร้อยสี่สิบนี่ได้อยู่
อืม ฟินฟินดูหน้าตาก็พอไม่หนึ่งดูหน้าตาครับดูฟินไหม แม่โมก็ฟินนะเนี่ยแม่โมโอ้โห <laughs> เริ่มถอยแล้วครับเริ่มถอยแล้ว
ยิ้มแล้วถอยแล้วเริ่มถอยแล้ว
เดือนของน้องมิ่งค่ะ
แต่สับปะรดไม่มีใครแตะเลยครับสมัยเหมือนคนแล้วครับ
เดือนนะคะ
บัวเขาไปกินที่หลังเขากินก่อนมันจะเฝ้า
เออ ใช่ใช่เออมันก็เหมือนคนนะเนาะ
กินก่อนปากมันจะเฝ้า
ให้เป็นผลไม้
ใช่ใช่
มันจะไม่รู้รสชาติอาหาร
เออเหมือนคนเลยเนาะ คนก็สับปะรดไปเสิร์ฟที่หลังเนี่ย
นะคะค่ะ
ลาบหมูก็กินลาบมั่วก่อนแล้วนะ
ไม่นานนะคะ
แม่นเลยครับผม <laughs> เหมือนพระคุณบอกถ้ามีถ้ามีลาบหมูกับลาบเนื้อนี่ต้องกินลาบเนื้อครับของอร่อยครับ
ท่านเลย เดี๋ยวอ่านออกด้วยค่ะสวัสดี
ของแซ่บกินที่หลัง เอาไว้ล้างปากครับแม่หนึ่ง
เรื่องกินต้องสองเมค่ะ
<laughs> บักมี่หมดแล้วครับผมต้องเฝ้าปากครับมันเละครับ
นั่นเม
อืม
นั่นเมครับวิ่ง มาค่ะมาโอ้ยไปแล้วค่ะไปแล้วไปแล้ว
<laughs> ดูลูกชาย ลูกชายไม่เอา อิ่มแล้วเนี่ยไม่เอาไปเลยนะดูดูอิ่มแล้วครับอิ่มแล้ว
อิ่มเลยค่ะนี่น้องมิ่งอิ่มแล้วอ้วนแล้วค่ะนี่
สวัสดีแม่นุชครับสวัสดีครับสวัสดีแม่วันครับผม ขอบพระคุณครับขอบคุณแทนแม่เย็นนะครับเนาะ
เขาก็ยังเลย
แม่เย็นแม่เย็นมันดีดิ
กินแล้วค่ะนี่
แม่เย็น มีดิ
อามามาพี่น้องมิ่งไปัแล้วค่ะโอ้ยนอกแบบ
สวัสดีคร บผมสวัสดีครับ
ปล่อยเลยอ่ะแล้วห้วย
อิ่มแล้วก็
เตาหม้อข่อยได้สูไฟบ่ล่ะว่าแม่นไฟดับเลย
ว่า
แม่วันอวยพรวันเกิด
ช้างพังค่ะ
อืมเลข
วันใช้โฆษณาไป
ขึ้นเลขสามเนี่ยหน้าหน้ายังเลขยี่อยู่เลยครับ
<laughs>
<laughs> เออ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ชมเมียตัวเองนะครับ
บ่มีคนชมกันชมย่องเจ้าของเนาะ
ถ้ามีก็ชมตัวเองนะ ยอจะกองหน่อย
เอ้ย
น่ารัก
มิ่ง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 มามิ่งมา
ค่ะน้องมิ่งทั้งคู่เลย
โอ้ย
ครับ
ว่าสิบ่มาเด้
หืมทำไมอ่ะคุณทำไมไม่มา
ว่าสิบ่มาเด้ก็ว่าสิซักผ้า
ทุกท่านเลยนะคะ เดี๋ยวอ่าน
พยันเขา
ไม่มา
ก่อนค่ะ
บ่ให้
ไม่มาผมก็โอ้ยตกใจหมดเลยโอ้โห มาแล้ว ครับเจ้าของงานครับอีกอีกตัวหนึ่งครับ
ของงานกวนเลยค่ะนี่
<laughs> ป่วนครับป่วน
สามท่านเอาวันนี้สามท่านบ่
สามท่าน
ท่านใดเนี่ย
นี่เดียวหนึ่งหนึ่งสองสามอย่างนี้สามคนเลย
ไหน
ท่านเป่าตี
ไอเจ้าภาพร่วม
เอาไม่เย็นเหลือให้ไม่เย็นไปกินเลย
มาอย่าพา
ไป อันนี้เหลือไม่เย็นนะครับมันเกิด <laughs> สวัสดีครับเป็นนิสาระครับสวัสดีครับลูกชายหลาสิบเดือนแล้วด้วยครับเด้อ
แม่โม
ลูกชายหลาสิบเดือนแล้วนะครับดูดูไปแล้วครับ
เหลือแต่
ไปหาน้องพลอยชานะ
เหลือแต่ของแซ่บไปกินที่หลัง
สวัสดีแม่สุภาพรครับสวัสดีครับ
โมเมไม่ไป
ตัวใหญ่มากเลยแม่วันต้องมาต้องมาเยี่ยมสักครั้งครับถ้ากลับบ้านอย่าลืมแวะมาครับ
ทางดีค่ะ
ว่าดูนี่
ไป
ฮะ
ไปโรงเรียนบ้านน้องดาวค่ะวันนี้ก็เลยแวะมาบ้านน้องมิ่งก่อนนะคะ
ไม่กินเหรอ กินไหม
ก็จะเลยไปเลยค่ะ
มันหวานหรือเปรี้ยวนี่
งานนี้อย่างน้อแม่เขียวงานวันเกิดครบรอบโอ้โหแม่นค่ะวันเกิดแม่เย็น
งานงานครบรอบ
แล้วก็ครบรอบสิบเดือนของน้องมิ่งนะคะ
อืม ครับสิบเดือนของน้องมิ่งครับ
คุณแม่สุดาพรจัดให้เป็นผลไม้ค่ะ
ใกล้ คุณ
อืม
แม่หนึ่งสุดาพร
ไปเล่นน้ำแล้วครับไปเล่นน้ำแล้วลูกชาย
คุณ
อิ่มเลยเด้เพิ่นอิ่มเลยเด้เนาะ
โอ้ยยิ้มหน่อย
ให้แม่ให้แม่แม่สองเชือกกินไป
นะคะ ด้วยนะคะ
ยิ้มยิ่งไปนี่
มันค่ะเสียมิ่งไป
ป้า
ยังไม่อาบน้ำเลยครับแม่นิสารัตน์เดี๋ยวอาบน้ำครับเดี๋ยวจะไปครับผม
อิ่ม
ลาผอแล้วครับ ลาผอเลยแล้วครับกับผู้ช่วยผอ
แม่โมมีกินอิ่มแล้วก็จะไปโรงเรียนต่อนะคะ
ครับ เดี๋ยวให้แม่โมไปก่อน เดี๋ยวมิ่งตามตูดไป
ตัวป่วนเล็กโคนค่ะตัวป่วนเล็กโคนนะคะ
อืม กินครับคุณแม่เดี๋ยวของ เอาไว้ล้างปากครับไม่หางดีบอกเอาไว้ล้างปาก
ลุยลุยกันหน่อยเบิดก่อน
นี่กันให้เหมือนกันเนอะ
หามเลิกหามเลิก
โอ้
<laughs> ใครออก
เจ้าภาพเพิ่นไปเล่นโคนแล้วค่ะนี่ก็เห็นแม่สองแม่กินแล้วค่ะนี่
เออ ครับดูไม่แต่ละเชือกไม่แตะเลยครับสับปะรด
สอง
อือหื
เจ้าภาพเพิ่นไปเล่นโคนนี่ค่ะเพิ่น
อ <laughs> ดูดูดู
เพราะว่าฝนตกเมื่อคืน
ดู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 โอ้โห โอ้โห
กินเร็วออกมา
<laughs>
เล่นค่ะกินเร็วก็เอวของเล่นปล่อยให้แม่กินเลยค่ะนี่
สวัสดีครับเข้ามาเป็นกำลังใจให้เราด้วยครับผมพังหางดี Channel ครับผม โอ้ไม่ยังมีของแถมด้วย ไหนอะให้อะไรอะวันเกิดอะ
วันคูณหายดีค่ะพอคูณหายดีแล้วค่ะมือเพิ่นก็หายดีแล้วค่ะ
บ่มีหยัง
เอ้า คะแนนล่ะ
จะได้อยู่กับแม่โมเมนะคะสักสองสาม
โอ้ผู้ว่าต้องให้คะแนนไหมนี่
ไปไถหน้าคือเก่าค่ะ
<laughs>
เพราะว่าฝนเริ่มตกแล้ว
หมดแล้วนะ นู่นครับแม่วัน โอ้คนเดียวแหละครับอ๋อ ครับผมครับผมไปแล้วครับไม่มูไปแล้วครับ
สองแม่
ยิบยิบ
ยังห่วงอยู่จ้ะ
ห่วงอยู่นี่
<laughs>
ยังห่วงอยู่
เออครับ
พอแล้ว
ไปกินบ้านแม่ว่อนค่ะสองแม่
ไปเด้อไปกันเด้อ น้ำข่อยไปเด้อข่อยไปก่อน
เรื่องโตกินค่ะสองแม่ไปแล้วค่ะแม่โมเม่ก็สิไป
ไปเด้อมิงเด้อ
เบิ่งได้เบิ่งเบิ่งเด้อบัดนี้เบิ่งเด้อ
โรงเรียนต่อค่ะ ไปบ่เอารอรอรอ
ไปไหม
ตั้งกล้อง
จะไปไหมครับ จะไปไหมครับ
เอา
จะไปไหมครับดูดูครับดูแม่แม่
เบิ่งลง
มาสนใจ
ไปบ่ห่วงเล่นเลย
<laughs>
ไปบ่ไปนะแม่โม่บ่น้องมิ่ง
ขอ ขออนุญาตแม่ยัง มิ่งขออนุญาตแม่ยัง
ว้ายนี่ค่ะ
<laughs> แล้วแต่มันจะกิน
ชานม เออไป
โอ้ไม่แตะสับปะรดเลยอ่ะพากันอิ่มแล้วอ่ะ
ฝนตก
โอ้โห
อากาศเย็นขึ้นหลายค่ะนี่
<laughs>
ไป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 บอมน้องมิ่งไปโรงเรียนน้ำเมโมบอ
<laughs> ว่าไปแล้วครับ
ไปแล้วค่ะนี่บ่ไปเลยค่ะนี่
ถอย
น้องเมก็เดินทางไปโรงเรียนต่อนะคะ
ถอยมา ถอยมา
แม่ท้องสองโอ้ขอบคุณครับไม่ไม่วัน ยังไม่ได้อ่า ยังไม่ได้ หาพ่อพันธุ์เลยครับผมไม่รู้จะจะยังไง ต้องรอมิ่งครบสองปีก่อนครับผมค่อยค่อยว่ากันเนาะตอนนั้น ได้พักฟื้นด้วย เอ้ยสับปะรดไม่แตะเลยคิดดูครับ หากินเนี่ยโอ้โหไม่แตะจริงนะเนี่ย เอาไหมกินกล้วยต่อเลยทีนี้
แล้ว
<laughs> ต่อไปเขาเศร้าสื่อมาซักมาดัดมาคือวะสั่งมากินวะ
กินน้ำมาเทียบ
ไม่ใช่หรอก
หลายบน
มันมีอย่างอื่นกินก่อนไง
มีหลายอย่าง
ใช่ใช่ถ้าเป็นสับปะรดอย่างเดียวก็กินครับ
มีเยอะมาก
สวัสดีครับสวัสดี
แต่ก็อิ่มแล้วนะ
สวัสดีคุณแม่ยายกอย่าครับสวัสดีครับ <laughs> เอาน้ำให้ช้างกินด้วยกินครับ กินแล้วครับกินแล้วก็มาเล่นครับผม <laughs> ไม่ต้องห่วงครับ เลี้ยงดูปูเสืออย่างดีครับผมไม่เป็นไรครับผมโอเคครับ
ย่านะคะ หน้านะคะ
<laughs> เป็นธรรมชาติของเขาครับเราก็เล่นปกตินะครับเนาะ รอบหน้าเอาแต่บักมี่
ต้องถาม
<laughs> บักมี่
มีสีขึ้นมามาครับ
คุณยายศรีไม่ชอบบักมี่ครับ
แมนแมน
ใช่ไหม
แมน
โอ้
มีสีเป็นบ่มากบักนี้เยี่ยว
<laughs> อืมสวัสดีครับสวัสดีครับแม่น้ำฝนครับสวัสดีครับ อืม กินครับยังไงก็ต้องกินครับ
กิน
<laughs> เขาไว้ล้างปากใช่ไหมหางดีเดี๋ยวไม่หางดีล้างปากก็นี่ ต้องกินนะครับไม่กินเนี่ย
อิ่มแล้ว
<laughs> แม่หางดีไม่ชอบบักสับปะรด
อิ่ม
อืมอิ่มขึ้นมา
แมนอิ่มแล้ว
อ้าวนอนแล้วครับนอนแล้วลูกชายครับดูลูกชาย นอนแล้วครับนอนแล้ว เฮ้ย เอากินไหมลูก เอาครับดิซัดเป็นลูกเลยทีนี้ เออ กินทำไมไม่หางดีจะไม่กิน ค่อยดูครับดูดู
น้ำแตกโจกเลย
<laughs> อืมเฮ้ยมึงเพลินครับ อืม ไปเด้อไปเด้อไปเด้อเปา บ่ อย่าไปเด้อลูกอย่าไปเด้อมันมันเป็นสวัสดีครับแม่แป๊ะครับสวัสดีครับ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณอย่างสูงครับผมขอบพระคุณครับ <laughs> โอ้ยเต็มเต็มเลยผม <laughs> โอเคครับ วันไหลมิ่งวันไหนครับพ่อเปาวันจันทร์ครับวันจันทร์อีกรอบหนึ่งนะครับผมวันจันทร์ แม่แม่ เอฟ ซี ของพ่อเปาไม่รู้ไม่รู้ท่านไหนครับผมยังไม่รู้เหมือนกัน ผมไม่ฟ้าครับไม่ฟ้า โอ้ สปาเกินไม่ได้สารัต <laughs> ทางพัทยาเป็นไงบ้างครับฝนตกไหม
เอ้า ปล่อย ปล่อยเล่นโคลนก่อน เดี๋ยวโควิดหายเดี๋ยวพ่อปอไปบอกคุณแม่เลยบอกคุณแม่ที่สาระเลย
เอา
นะ
เอาน้ำให้ช้างกินด้วยบอก
เดี๋ยวเล่นปล่อยเล่นโคลนสักหน่อยก่อนครับ นี่ถ้าได้เล่นโคลนนี่ไม่กินน้ำหรอกเดี๋ยว
เออ
ปล่อยเล่นโคลนสักหน่อยก่อนครับ
ครับ ตกทุกวันเลยโอ้
เพราะว่าอากาศเย็นช่วงเช้าอะไร อากาศเย็นช่วงเช้านี่ช้างช้างสิบ่ค่อยบ่ค่อยนี่นะบ่ทันหิวน้ำ
อืม
ตอนเช้าแม่น
ครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอึ๊บโอ้สนุกสนานครับ <laughs> เอ้ยขอบพระคุณครับแม่หนิงครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับแม่สมใจ ดูแห้งก็ได้ครับผู้อ้วนถ่ายคลิปไว้อยู่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงคลิปให้ดูครับ โอ้เปรี้ยวตาวิ่งแล้วได้ยินเสียงแก้วตาไหมครับแก้วตามาโรงเรียนแล้ว ดูครับพาแม่วิ่งเลยครับ <laughs> มองเห็นไหมครับไกลๆครับ เอาแล้วครับเอาแล้ว เฮ้ยแม่หนิงกันนะ ช่างแมน เอาใจช่วยนะครับแม่หนึ่งครับเป็นกำลังใจครับแม่หนึ่งครับผมขอให้ผ่านครับขอให้ผ่านขอให้พ้น ขอให้ไม่เจอครับ ทุกท่านก็เดินไปไหนมาไหนก็ระวังนะครับอยู่บุรีรัมย์เยอะมากตัวนี้ครับสุรินทร์ก็ยังไม่ไม่ไม่ทราบข่าวกันแต่ว่า อ่าบ้านผู้ว่าอยู่บุรีรัมย์อำเภอที่อยู่สี่คนครับ สี่คนไม่รู้คัตเตอร์จะไปไหนอีกครับไม่รู้เนาะ สี่ <laughs> ทางนู้นก็ร้องทางนี้ก็ร้องเอ้า <laughs> สวัสดีครับไม่วิรวันครับสวัสดีครับ ชลบุรีก็เยอะครับชลบุรีอยู่สิบแปดจังหวัด ใช่ไหมไม่นิสารัตน์ อือหือสวัสดีครับแม่ซันซันสวัสดีครับ ภูเก็ตก็เยอะโอ้โหทุกท่านครับ ก็ งดไปพื้นที่เสี่ยงดีกว่าเนาะร้านสะดวกซื้อพวกอะไรครับผมว่า มันเป็นระบบปิดครับผมว่าอย่างนั้นเนาะถึงเขาจะ อ่า ฆ่าเชื้อฆ่าอะไรบางคนก็อาจจะไม่รู้ว่าตัวเองเป็นนะครับเนาะ ทุกวันนี้ผู้อ้วนก็เลี่ยงๆครับไม่ไม่เข้าเซเว่นไม่เข้าอะไรครับ อืมเป็นกำลังใจให้ครับเป็นกำลังใจทุกท่านครับผม ให้ผ่านตรงนี้ไปได้ครับ ก็ เมื่อเช้าก็ดูข่าวก็บอกว่าป้องกันตัวเองครับ ช่วยได้แค่นี้ <laughs> ท่านผู้นำประเทศบอกมาแล้วก็ต้องป้องกันตัวเองดีกว่าเนาะ เราไม่ต้องไปพึ่งเขาหรอกครับผมว่า เยอะเหลือเกินครับตัวนี้ ไม่ไปเซเว่นถูกต้องแม่สุภัตตาไม่ไปแน่นอนครับ <laughs> เพราะว่าระบบเขาดีระบบเขาดีครับ ระบบคัดกรองเขาดีก็โอเคครับผม ถูกต้องครับ ถ้าที่แน่บ้านมิ่งครับ มาแล้วมาเก็บตกแล้ว <laughs> นี่ครับคำว่าเมาครับนี่แหละครับผมคำว่าเมาว่าม่อมนี่แหละครับเบิ่งเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องโอ้ยอย่ามาอยู่ใกล้พ่ออย่ามาไม่เอาไม่เอา <laughs> โอ้โหโอ้โหโอ้ยครับดูดูดูช้างแดงอุ้ยเบิ่งเพิ่นเบิ่งเพิ่นขอบคุณครับแม่จูนครับขอบคุณครับสิบเดือนมิ่งครับวันนี้สิบเดือนมิ่งก็ครบรอบวันเกิดของแม่เย็นด้วยครับผมขอบพระคุณครับขอบพระคุณแม่เยาวภาครับขอบพระคุณอย่างสูงครับผม <laughs> กลัวกลัวลูกไม่ใช่กลัวลูกกลัวลูกเล่นถลายกลัวลูกแบบลื่นหกล้มอ่ะ <laughs> โอ้เขาคงไม่กล้าหรอกครับเพราะว่ากลัวเหมือนกันเขากลัวโดนอะไรโดนโดนอย่างนั้นแหละครับเนาะไม่พูดดีกว่าเนาะไม่เป็นไรครับเราป้องกันตัวเองดีกว่าเนาะครับเนาะก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับเป็นกำลังใจทุกท่านครับผมเอ้ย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 ดูดูครับดูดูดูแม่ลูกแย่งกันแล้วครับไอ้ยะไอ้ยะขอบพระคุณครับแม่อีทครับขอบพระคุณครับวันนี้ครบสิบเดือนลูกชายครับผมต้องพกแอลกอฮอล์ติดกระเป๋าเวลาออกไปข้างนอกครับเป็นไม่ได้อยู่ในเมืองบุรีรัมย์ตอนนี้ยี่สิบสองครับล่าสุดที่ที่ฟังข่าวไม่รู้จะไปไหนมั่งเราก็ลังเลลังเลอยู่ว่าจะจะไปจะไปขายของกันไหม <laughs> โอ้โหดูครับลูกชายขอบพระคุณครับแม่เจนครับขอบพระคุณอย่างสูงครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ไปแล้วอยุ่นิ่งแล้ว
แม่เย็นโทรกลับโทรกลับเบอร์นี้หน่อยเร็วโทรมาหลายรอบแล้ว <coughs> ไอ้ ดูดูครับดูดูดู โอ้ขอบพระคุณครับมินิสารัตขอบพระคุณครับผม ขอบพระคุณอย่างสูงครับ แม่เย็นบอกว่าขอให้พรนั้นคืนสู่ทุกท่านครับผม
มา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  เออ
ผมว่าจะจะไม่เข้าครับจะเลิกเข้าหรือเปล่าก็ไม่รู้
เจ็ดสองอะไรเมื่อกี้ แต่พ่อไม่
<laughs> เฮ้ยเพลินเพลิน ครับเป็นอย่างนี้แหละครับเดี๋ยวต้องหา เดี๋ยวต้องหาดินมาถมแล้วก็เอาอุจจาระแม่ของลูกเขามามากบข้างหน้าครับ เขาจะได้ไม่ไม่เล่นอีกเหมือนเหมือนเหมือนตรงนู้น เป็นอันตรายครับเวลาวิ่งวิ่งนั่นวิ่งนี่อาจจะ ล้มอาจจะ ขาพลิกขาแพลงได้ครับเนาะ ตัวนี้ <laughs> โอ้กระเป๋าเสื้อสวยไหมครับนี่
สวยมากดูดิ
วันนี้ เอซีญี่ปุ่นยังไม่ไม่ไม่เข้ามาเลยแสดงว่าญี่ปุ่น
โอ้ยตมเต็มเลย
อาจจะแบบฝนตกหรืออะไรหรือเปล่าไม่รู้
ฝนตกฝนตกอยู่ฝนตกอยู่
โอฮาร่าซังบอกชอบเปามากเลยอะ
ครับผม เอ้ย
ถามเปามีแฟนยัง
มีแล้วครับ
มีแล้วเหรอโอ
ครับผมมีแล้วมีแล้ว
้ <laughs> ครับ
เฮ้ยสายยางอีกสายยางอีก
นั่นนั่นเปาเขาปล่อยน้ำอยู่ไว้เปาดึงออกดึงออกเขาเอาน้ำเข้าอ่ะ ไม่กินแล้วมั้ง
อ่า มา
<laughs> ดูดูดู อันนั้นก็จะเล่นแม่ก็จะแม่ก็จะเอาเหมือนกันน้อยน้อยน้อยถอยถอย อาริกาโตะพ่อเปาคุณมา
ใครใครอาริกาโตพ่อบอก
แม่สุดาพรแม่หนึ่ง
แปลว่าอะไร แปลว่าอะไรอาริกาโต
ขอบคุณมากเออ
บอก เออ
<laughs> ถูกต้องครับ
อาบลี
แม่สมใจถูกต้องครับผม <laughs> เพราะว่าไม่ไม่อ่านออกอากาศดีกว่าเนาะชื่อชื่อร้านเขาเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีปัญหาอีกครับ เออ
ร่างเขียวแล้ว
<laughs> ดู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  อือ ขั้นขั้นยังวะที่
พอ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 
ฮะอย่างนี้เขาเรียกคันอะไรนะเวลาเอางวงกดอ่ะ
ฮะ ไหน
เอาโคนงวงกดอ่ะ
ท่านแก้มอ่ะ
คันแก้มอ่ะ อานิโนะโนะอานิโนโมโตะอร่อยมาก <laughs> อือ สวัสดีครับผมสวัสดีมิยินครับขอบคุณครับผม ดูดูดูทับลูกแล้วดูดูทับหลานได้แม่ทับหลานนะครับ เดี๋ยวก็มีการเหยียบโอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งครับเบิ่ง
ฝน
ลุกลุก
ฝนตกก็เป็นจังซี่แหละไอ้สร้าง
เออครับลุกลุกคุณนะ
สร้างฝนตกเป็นจังซี่
โอ้ยโอ้ยลุก
ฝนตกสร้างเล่นขี้ตมจังซี่แหละ
โมเตะหรอกครับเขายกยกเท้าหนีครับไม่สุวัตตา
เขากลัวเหยียบ
มิ่งซ้อมบางงางัดดินโอ้ไม่หนิงรู้ได้ไงเนี่ยว่าไม่พูดเลยเนี่ยมือ
อู้
ไม่รู้ครับรอลุ้นดีกว่าครับมีมีแน่นอนไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรครับ
ง่ายนะ
ใช่ไม่รู้ว่าจะเป็น
ออกแล้วง่าออกแล้วอู้
เออ ฮะ
ออกแล้ว
โอ้ไปกูเจ้าก็บอกคือเนาะ ฮะ
งาออกแล้วเหลือแต่ทะลุหนังออกมา
เดี๋ยวแต่ทะลุหนังใช่ไหมว้าย
แมน
ไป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 
เหลือแต่แบบ ทะลุทะลุหนังออกมาตอนนี้งานี่เริ่มออกมาประมาณเท่านี้เราแบบตูนตูนเนื้อเหลือแต่ทะลุหนังออกมา
เออ เออ เออเออเออ
แล้วก็มาลุ้นกันอีกว่าจะยาวหรือจะสั้น
ไม่ถึงไม่ใช่งานที่ห้าไม่เด้องานจริงๆ <laughs> ไม่ถึงก็ว่าไปงานที่ห้ามาซ่าน
นี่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 อยู่อยู่ตรงนี้ โอ้บักไอ้โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้บักเขาใกล้เด้อ
โอ้สาธุครับไม่นี่สาระครับ ขอให้ ยังไงก็ได้เขาไม่นี่สาระเนาะขอให้แบบว่า
แข็งแรงก็พอแล้ว
ไม่เจอโรค ของช้างเข้ามาเบียดเบียนก็โอเคแล้วครับผม
ให้ร่างกายแข็งแรงก็พอแล้ว
ครับ <laughs> ต้นเนี้ยเขาเขาถูตั้งแต่เขาที่ยังยังท้องมิ่งอยู่เลยนะเนี่ย
โอ้ตั้งแต่ต้นหน่อยๆประมาณเพียงนี้นี่
อ่า ตอนนั้นตอนนั้นพอ
มือมือมามือมา
พอเราโอ้ยอย่ามาใกล้เลย
ง่าเสียบ
อย่ามาใกล้เลย <laughs> บักเสดาหน่อย <laughs> เป็นธรรมเนียมเรียกของผู้ผู้เฒ่าผู้แก่เพราะว่ายังไม่รู้ว่าช้างจะเป็น
เป็นงาหรือไง
จะเป็นงาหรือจะเป็นดอแต่ว่า
ถ้าเป็นตัวผู้เขาเรียกส
ครับสะดอครับสะดอน้อยเรียกสะดอไว้ก่อน
สะดอ
อาจจะเป็นเคล็ดของเขาหรือเปล่าไม่รู้ <laughs>
โอ้
อีอีอีอ่ะครับจะร้อยท่านแล้วครับโอ้ไม่หางดีถึงร้อยท่านแล้ว
ใครกล้าเขาใกล้แล้ว
ขอสักสองร้อยได้ไหมมีบอก <laughs> โอ้อ้าวอย่าอย่านะอย่านะ
อย่าไปใกล้กำเราเนี่ยเออเออเออ
โอ้โห เมื่อวานก็อย่างนี้แหละครับเมื่อวานก่อนเพราะอ้วนจะไปอ่ะ มิ่งพักทอง
ฝนตกเป็นธรรมชาติ นี่แหละช้างช้างป่าทำไมตัวดำ
อืม
เล่นโคลนแล้วก็ถูต้นไม้
ฮะ
ขัดผิวเลยเล่นโคลนแล้วก็แบบถูต้นไม้บ่อยไหมจะเป็นช้างในป่า
ไม่ช้างป่าเขาเขาไม่ค่อยมีโคลนเหมือนกันเขาอาบน้ำตลอดมีแห่งน้ำไง
ตัวดำ นั่นอันนี้เล่นน้ำแล้วก็ตัวแดง
ครับ
นี่
<laughs>
อันนี้ช้างเผือกครับ
ขอบพระคุณครับแม่สันสันครับผม อืม
อ่าเหยียบดักแล้วนะ
พอพอเจ็บ
เออ เดี๋ยวโทษถามใครคิดหน่อย เดี๋ยวพี่โทษถามใครคิด
ไปแล้วครับผมไปแล้วเดี๋ยวไงพ่ออ้วนขอออกจากไลฟ์ที่นี้นะครับเพราะว่า ต้องเอาช้าง ต้องเอาช้างไปตรงนั้นครับเดี๋ยวล้างตัวอีกรอบนึงครับ เลอะเหลือเกินถ้าล้างตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมต้องล้างโอ้ย ต้มเด้ลูกพี่ต้มเด้ เขาต้มใส่ได้เมื่อกี้ ยุงคงเบื่อช้างบ้าน เขากัด เขากัดเข้ามาเดิมครับ มันจะเป็นรูขุมขนของช้างอะครับเวลาเขากัด ไม่เอาไม่มา อุ้ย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 กี่ต้มอุ้ยมึงนี่แม่ไม่เอา <laughs> มีหามาเป่าเนี่ยมีแต่คนหนีเลยครับ มีแต่คนหนีเลยครับ โอ้ยว้ายว้ายว้ายไปไปพุ่นอ่ะไปรถเลยไป ไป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  มีแต่คนวิ่งหนีมิ่งเลยครับ เมื่อก่อนวิ่ง ถ้าไม่มีคนก็มีแต่คนวิ่งกอด โอ้ย โอ้ยเมืองเพลินเมืองเพลินไปแล้วครับ เดี๋ยวครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้มิ่งด้วยนะครับ รักมิ่งน้อยๆแต่ขอให้รักมิ่งนานๆนะครับ โอ้ยขอบพระคุณครับผม แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ